และนี่นะครับคือ powerbank ขนาด 70,000 มิลลิแอมป์ครับที่มีโซลาร์เซลล์ในตัว ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะครับ หากเจอแสงแดดที่ไหนเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยครับ นี่ยังมีไฟแสดงสถานะบอกแบตเตอรี่ตรงนี้อีกด้วย นี่
Powerbank จากทางแบรนด์ Sunacy ขนาด
Powerbank จากแบรนด์
70,000 มิลลิแอมป์วัสดุเป็น PC แข็งแรงทนต่ออุณหภูมิสูง LED บอกสถานะแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสายชาร์จแบบ Lightning และ Type C ปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉิน ตรงนี้นะครับสามารถกดพร้อมกัน 2 ครั้ง เป็นไฟปกติ ไฟหรี่ ไฟฉุกเฉิน เพื่อนๆสบายใจได้ถึงความปลอดภัยครับ ผลิตภัณฑ์ Sunacy มีมาตรฐานมก.ตรงนี้เลยครับ สาย Lightning และ Type C เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่สั้นๆนะครับ มีความยาวถึง 30 เซนติเมตรเลยนะครับ รองรับการชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นะครับ พอร์ตการใช้งานมีอย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C Lightning Micro USB สามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ถึง 7 อุปกรณ์แบบนี้เลยครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นครับว่า Powerbank รุ่นนี้มีโซลาร์เซลล์ในตัว สามารถชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้แบบนี้เลยครับ ให้เราสังเกตดูที่ตัวรูปแสงอาทิตย์แบบนี้ครับ มันจะเป็นสีเขียว นั่นแสดงว่าตอนนี้ชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์อยู่ กับราคาเพียงแค่ 4 ใบแดง หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลย